ทฤษฎีบท ไอ สามสิบหก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีฐานยาวเท่ากัน และอยู่ในเส้นขนานคู่เดียวกันย่อมมีพื้นที่เท่ากัน ซึ่งทฤษฎีบท ไอ สามสิบหก ก็จะคล้ายคลึงกับทฤษฎีบท ไอ สามสิบห้า แต่ต่างกันตรงที่ทฤษฎีบท ไอ สามสิบห้า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสองรูปนั้นต้องอยู่บนฐานเดียวกัน แต่ ไอ สามสิบหก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขอแค่มีฐานยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องวาดรูปก็คือว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสองรูปที่มีฐานยาวเท่ากัน รวมถึงอยู่ในเส้นขนานคู่เดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะกำหนดให้ก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B C D และรูปสี่เหลี่ยม E F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่อยู่บนฐาน ฐานแรกก็คือส่งเส้นตรง บี ซี และรูปที่สองก็คือฐานที่เป็นส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ตามลำดับ โดยที่ฐานสองฐานนี้มีความยาวเท่ากัน ก็คือ บี ซี เท่ากับ เอฟ จี และอีกข้อความหนึ่งคืออยู่ในเส้นขนานคู่เดียวกัน และอยู่ในเส้นขนานคู่เดียวกัน เส้นขนานที่เราพูดถึงในจะในที่นี้ดูจากรูปก็จะเป็นคู่ เอ เอช กับส่วนเส้นตรง บี จี ส่วนเส้นตรง เอ เอช และส่วนเส้นตรง บี จี ซึ่งเป็นคู่เดียวกัน สิ่งที่เราจะพิสูจน์ก็คือรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้มีพื้นที่เท่ากัน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D และรูปเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม E F G H สำหรับแนวทางการพิสูจน์เราจะประยุกต์ใช้ทฤษฎีบท ไอ สามสิบห้า เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่อยู่บนฐานเดียวกัน สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะลากเชื่อมระหว่างจุด B กับจุด E และจุด C กับจุด H เป้าหมายเพื่อให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะต้องแสดงว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน และเราก็จะมองว่า รูปสี่เหลี่ยม A B C D ตัวนี้ กับรูปสี่เหลี่ยม E B C H ให้เป็นรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่อยู่บนฐานเดียวกันและอยู่ในเส้นคู่ขนานเดียวกันโดย ไอ สามสิบห้า ก็จะได้พื้นที่รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเท่ากันนั่นเอง ในทำนองเดียวกันเราพิจารณารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปที่สองกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอีกรูปหนึ่งก็คือ E F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปที่สามซึ่งอยู่บนฐานเดียวกันกับรูปที่สองคือฐาน E H และอยู่ในเส้นคู่ขนานเดียวกันโดย ไอ สามสิบห้า ก็จะได้ว่าพื้นที่รูปที่สองกับรูปที่สามก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นโดยใช้ สิ่งที่เห็นจริงแล้วข้อที่หนึ่งเราก็จะได้รูปที่หนึ่งกับรูปที่สามเท่ากันตามที่เราต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่เราลาก บี อี และ ซี เอช โดยสัจพจน์ พี หนึ่ง ถัดมาเราจะมาพิจารณา รูปสี่เหลี่ยม E B C H เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อน จะแสดงว่า รูปสี่เหลี่ยม E B C H เป็นรูป สี่เหลี่ยม ด้านขนานก็คือต้องมี เส้นขนาน สองคู่ ทีนี้กลับมาดูที่ รูปของเรานะครับ E B C แล้วก็ H เราจะแสดงว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานโดยใช้ทฤษฎีบท ไอ สามสิบสาม เข้ามาเชื่อมนั่นเองเข้ามาประยุกต์ใช้นั่นเอง ไอ สามสิบสาม บอกว่าถ้าเกิดเรามีเส้นตรงที่ลากเชื่อมปลายทั้งสองข้างของเส้นตรงเส้นที่ยาวเท่ากันและขนานกัน เส้นที่เราลากเชื่อมเมื่อสักครู่นั้นก็จะยาวเท่ากันและขนานกันด้วย อย่างแรกเราสังเกตก่อนว่า อี เอช จะเท่ากับ เอฟ จี เหตุผลเพราะว่าอันนี้คือด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อี เอฟ จี เอช นั่นเอง แต่จากข้อสมมุติเรามีว่า เอฟ จี ตัวนี้เท่ากับ บี ซี เพราะฉะนั้นโดยใช้ ซี หนึ่ง เราก็จะได้ตามมาว่า อี เอช ตัวนี้ก็จะเท่ากับ บี ซี ตามไปด้วย สิ่งที่ต้องแสดงเพิ่มเพิ่มต่อมาคือต้องมองว่ามันขนานกันด้วย ซึ่งสังเกตว่ามันอยู่ในเส้นขนานคู่เดียวกัน มันก็จะขนานตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้น อี เอช กับ บี ซี ก็จะมีความยาวเท่ากัน และขนานกันด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขนานกันเส้นตรงที่ลากเชื่อมทั้งสอง ก็จะมีความยาวเท่ากันและก็ขนานกัน เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามขนานกันทั้งสองคู่ เราก็จะได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเอง เอ่อ เขียนพิจารณาจากเมื่อสักครู่นะครับ อย่างแรกเราพิจารณาจากรูปสี่เหลี่ยม E F G H ก่อน เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สิ่งที่เราจะได้ก็คือด้านตรงข้ามมันต้องขนานกัน ด้านตรงข้ามในที่นี้คือเราพิจารณาด้าน อี เอช ขนานกับ เอฟ จี และความยาวด้านตรงข้ามก็จะเท่ากันด้วยคือ อี เอช เท่ากับ เอฟ จี ในวรรคหลังตัวนี้ก็มาจากทฤษฎีบทที่เราเคยพิสูจน์ไปแล้วคือทฤษฎีบท ไอ สามสิบสี่ ถัดไปครับอย่างที่บอกไปเราอ้างจากสิ่งที่เรากำหนดให้ก็คือ บี ซี กับ เอฟ จี มันเท่ากัน จาก บี ซี เท่ากับ เอฟ จี ก็จะทำให้ได้ว่า อี เอช ก็เท่ากับ บี ซี ตามไปด้วย ก็คืออันนี้เราใช้ตัวเชื่อมที่เป็น เอฟ จี ทั้งคู่นะครับ ก็มาจากสิ่งที่เห็นจริงแล้ว ซี หนึ่ง สิ่งที่เท่ากับสิ่งเดียวกันย่อมเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ด้านตรงนี้เท่ากันแล้วนะ เพราะฉะนั้นเหลืออีกข้อความหนึ่งก็คือต้องแสดงให้มันขนานกันให้ได้ ตอนนี้เรามี อี เอช กับ เอฟ จี ขนานกัน อย่างที่บอกไป บี ซี มันอยู่เส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้น บี ซี ก็ต้องขนานกับ อี เอช ตามไปด้วย จะเห็นว่าส่วนเส้นตรง บี ซี และส่วนเส้นตรง เอฟ จี อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน เราก็จะได้ว่า ส่วนของเส้นตรง อี เอช ก็จะขนานกับ ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ตามไปด้วยนะเพราะตอนต้นเนาะเราบอกว่า อี เอช ขนานกับ เอฟ จี นะตรงนี้ต้องเป็น บี ซี เพราะตอนต้นเราบอกว่า อี เอช ขนานกับ เอฟ จี แต่ เอฟ จี กับ บี ซี อันนี้มันคือเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเราได้ตามมาคือ อี เอช ก็จะขนานกับ บี ซี ตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือ เรามี เส้นตรง ส่งเส้นตรง อี เอช กับ บี ซี เท่ากัน อี เอช กับ บี ซี เท่ากัน แล้วก็ อี เอช กับ บี ซี ก็ขนานกัน เพราะฉะนั้นเส้นตรงที่ลากเชื่อมระหว่างจุดปลายทั้งสองนี้ก็จะเท่ากันและขนานกันไปด้วยนั่นเอง โดยใช้ ไอ สามสิบสาม เพราะฉะนั้น เอ่อ บี อี ก็จะเท่ากับ ซี เอช และส่งเส้นตรง บี อี ก็จะขนานกับ ส่วนเส้นตรง ซี เอช โดยทฤษฎีบท ไอ สามสิบสาม สิ่งที่ได้ตามมาคือ รูปสี่เหลี่ยม อี บี ซี เอช ก็จะเป็น รูป สี่เหลี่ยม ด้านขนาน เหตุผลเพราะว่า ตอนนี้เรามี นี่มีลากเส้นเชื่อม ตอนนี้เรามี อี เอช ขนานกับ บี ซี แล้วก็มี อี บี ขนานกับ ซี เอช ก็ได้ได้ว่ารูปที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานไปแล้วนั่นเอง หันถัดไปเราก็จะมาพิจารณาตามที่เราเคยพิจารณาไว้ตอนต้นนะครับนะมองรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทีละคู่ คู่แรกก่อน เราจะมองว่า A B C D ตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่อยู่บนฐานเดียวกับ E B C H จะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยม A B C D และรูปสี่เหลี่ยม E B C H เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่อยู่บนฐานเดียวกัน ก็คือฐานที่เป็นส่วนเส้นตรง บี ซี เดียวกันนะครับ และ อยู่ใน เส้นขนาน คู่เดียวกันด้วย ก็คือในคู่ บี ซี กับ AH นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ได้ตามมาก็คือ ทำให้ ได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้ก็จะเท่ากัน พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ก็จะเท่ากับ พื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยม E B C H นะก็มาจากทฤษฎีบท I สามสิบห้า ถัดไปครับเรามาดูอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งคือ E B C H กับ E F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกัน แล้วก็อยู่บนฐาน E H นั่นเอง จะเห็นว่า รูปสี่เหลี่ยม E B C H และรูปสี่เหลี่ยม E F G H เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ที่อยู่ บนฐาน E H ซึ่งเป็นฐาน เดียวกัน และอยู่ใน เส้นขนาน คู่เดียวกันด้วย ก็คืออยู่ในคู่เดียวกันแบบนี้นะครับ ทำให้ได้ว่า พื้นที่สองรูปนี้ก็จะเท่ากันด้วย ก็คือพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยม E B C H ก็เท่ากับ พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยม E F G H โดย I สามสิบห้า เช่นกัน ทฤษฎีบท I สามสิบห้า ดังนั้น สิ่งที่ได้ตามมาจากสองความสัมพันธ์นะเชื่อมกันด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม อี บี ซี เอช ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม อี เอฟ จี เอช นั่นเอง ก็จะได้โดยสิ่งที่เห็นจริงแล้ว ซี หนึ่ง ก็จบทฤษฎีบทนี้นะครับ